เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนคุณครูนะครับ ในเรื่องของการสร้างแบบทดสอบนะครับที่เป็น Quizizz นะครับ อันดับแรกนะครับให้เปิด Google ขึ้นมาเลยครับ แล้วพิมพ์คำว่า Quizizz นะครับตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลย เสร็จแล้วเข้าที่เว็บไซต์ได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้คลิกคำว่า Get Start นะครับ แล้วมาเลือกดำเนินการต่อที่เป็นจาก Google นะครับตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เลือกบัญชีนะครับที่เป็น Gmail เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ให้มาสร้างข้อสอบครับตรงขวามือด้านบนเลย สร้างข้อสอบนะครับ ทีนี้เขาจะให้ใส่ ชื่อของแบบทดสอบนะครับ แบบทดสอบเราต้องดูก่อนว่าแบบทดสอบที่เราทำนั้นเป็นข้อสอบรายวิชาอะไร นะครับก็มีให้เลือกเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับฟิสิกส์ก็มี นะครับ วิทยาศาสตร์ก็มีนะครับคอมพิวเตอร์ก็มีนะครับ หรือว่ามากกว่าเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นรายวิชาอื่นๆนะครับแล้วก็ต่อไปเลย พอเข้าหน้านี้แล้วนะครับ แบบทดสอบที่ให้สร้างนะครับสามารถสร้างได้เยอะมากนะครับอาจจะเป็นข้อสอบปรนัยก็ได้ หรือว่าเป็นข้อสอบอัตนัยก็ได้นะครับในส่วนนี้ผมจะพาทำในส่วนของปรนัยก่อนนะครับ ก็มาเลือกในส่วนของปรนัยได้เลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าต่าง นะครับสามารถที่ใส่ โจทย์อันนี้เป็นโจทย์นะครับอันนี้เป็นโจทย์หรือว่าคำถามนะครับอันนี้เป็นคำตอบ นะครับสามารถใส่อะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นข้อแรกนะครับข้อแรก ผมจะใส่เป็นประเทศไทย ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือคำตอบนะครับเราก็ใส่เข้าไปเลย 78 นะครับคำตอบที่ถูกต้องคือ 77 จังหวัดนะครับผมก็ติ๊กตัวนี้นะครับคำตอบที่ถูกต้อง เห็นไหมครับ อันนี้ข้างล่างเราสามารถเลือกในส่วนของช่วงเวลาได้นะครับอย่างเช่นข้อนี้ จะให้ตอบไม่เกินกี่นาที ผมจะไม่เกิน30 วินาทีนะครับที่เป็น standard เนาะ เสร็จแล้วกดบันทึกเลยครับ เรียบร้อยข้อสอบข้อที่1ครับ ทีนี้มาดูข้อสอบข้อที่2บ้างเหมือนเดิม เราก็มาเลือกเป็นปรนัย นะครับข้อที่2เอาเป็นคำตอบสัตว์ประเภทใด มี2ขา อันนี้จะเป็นคำตอบที่ตอบได้มากกว่า1คำตอบ นะครับ อย่างเช่นกอไก่ เป็ดละกันเนาะไก่ วัว ช้าง สัตว์ประเภทใดมี2ขานะครับ ข้อที่ถูกก็คือ เป็ดกับไก่ใช่ไหมครับ เป็ดกับไก่ใช่ไหมที่ถูกนะครับ เราก็เลือกตัวนี้นะครับคุณครูให้เลื่อนมามากกว่า1คำตอบที่ถูกต้อง เลือกเสร็จแล้วก็เลือกเป็ด แล้วก็ไก่ครับ ถ้าเลือก2ข้อนี้ก็ถูกนะครับจะเลือกเป็ดก็ถูก จะเลือกไก่ก็ถูกนะครับนะหรือว่าติ๊กเลือกมากกว่า2ข้อนะครับก็ได้นะครับนะ เสร็จแล้วก็บันทึกได้เลย โอเคนะครับ ข้อสอบได้2ข้อแล้วนะ ทีนี้มาข้อที่3บ้าง ข้อที่3ลองเอาตัวเลขดูครับ แทรกสมการตรงนี้นะครับ สมการ ผมจะใส่เป็นสมการดูนะครับ ผมจะเลือกเป็นนี่ละกัน root 25 root 25 สามารถเลือกได้เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น a ยกกำลัง2 a ยกกำลัง x นี่ก็ได้นะครับนะ มันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆที่เป็น คณิตศาสตร์ให้เรานะครับเราสามารถเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็แทรกได้เลย root 25 มีค่า เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ก็ไก่ตอบ2 3 4 5 ข้อที่ถูกก็คือ 5 นะครับ รูทของ 25 คือมีค่าเท่ากับ 5 นะครับ แล้วก็บันทึกได้เลย ทีนี้ได้ 3 ข้อแล้วนะครับทีนี้มาดูข้อสอบที่เราใส่รูปภาพได้ไหม นะครับมาดูอีกข้อหนึ่งครับ ถ้าเราจะใส่เป็นรูปภาพใช่ไหมครับผมมีข้อสอบนี้เนาะ นะครับถ้าคุณครูมีไฟล์ข้อสอบแล้วนะครับ ผมจะใส่รูปภาพตัวนี้ข้างบนนี้นะ แล้วก็ Copy เลยครับ Copy เลย เสร็จแล้วก็วางได้เลยครับ ประมาณนี้ ถ้าเราต้องการใส่รูปภาพนี้ใช่ไหมครับ เราต้องบันทึกรูปภาพก่อนนะครับบันทึกเป็นรูปภาพก่อน นะครับแล้วก็เก็บไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปก็ได้นะครับนะ ในการใส่ยังไงบ้างนะครับ เราก็มาเลือกรูปภาพได้เลย รูปภาพเสร็จแล้ว มาเลือก ตัวนี้นะครับ แล้วก็เบ้าไปหารูปภาพเราได้เลย ภาพนี้นะครับ โหลดโปรแกรมโหลดนิดนึงครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับเลือกบันทึกได้เลย เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นรูปภาพจะอยู่ซ้ายมือนะครับนะ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นข้อสอบของเรานะครับเป็นคำถามให้เรานั่นเอง คำตอบ เราก็สามารถที่ Copy เหมือนเดิมครับ Copy แล้วก็มาวางได้เลยครับ ขอไข่นะครับCopy วางได้เลย ช้อยที่ถูกต้องก็คือ 30 30 10 ใช่ไหมครับ เลือก กอไก่นะครับ เรียบร้อยบันทึกได้เลยครับ อันนี้มันยาวหน่อยเนาะโจทย์ยาวหน่อยเราสามารถเพิ่มระยะเวลาได้นะครับ ในการตอบประมาณสัก 45 วินาทีก็แล้วกันเนาะ นะครับแล้วก็บันทึกครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ข้อสอบเรามีทั้งหมด 4 ข้อแล้วนะครับทีนี้เราจะให้นักเรียนได้ลองตอบคำถามดู นะครับ แล้วก็ทำการบันทึกเลยครับ บันทึกไปเลย บันทึก อย่าลืมเลือก นะครับเลือก อันนี้เป็นเลือกเป็นภาษานะครับภาษา ลองเลือกว่าจะมีภาษาไทยไหม มีนะครับภาษาไทยมีนะ เลือกเกรดก็คือ อันนี้คือเป็นระดับชั้นนั่นเองนะครับ ระดับชั้นนั่นเอง แล้วก็บันทึกเลยครับ เสร็จแล้วนะครับจากนั้นเลือกทำแบบทดสอบสดได้เลยครับ เลือกเป็นในส่วนของอาจารย์ผู้สอนครับ ดำเนินการต่อ ระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองในส่วนของการเป็นนักเรียนดูเนาะ นะครับในระหว่างนี้เราสามารถที่จะให้ผู้เรียน เข้าสู่ห้องเรียนเราได้เลยนะครับ เพื่อทำแบบทดสอบ ตอนนี้ผมจะเปิด2จอให้ดูนะครับ จอด้านซ้ายคือจอในส่วนของครูผู้สอนนะครับเป็นข้อสอบ จอด้านขวาก็คือเป็นผู้เรียนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าในส่วนของผู้เรียนดูนะครับ ผมก็ไปที่ Google นะครับ ก็พิมพ์คำว่า Quizizz นะครับเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วก็คลิกลิงก์ตัวแรกเลยนะครับตัวนี้เลย เลือก Get Start ครับ เสร็จแล้วก็เลือก Google นะครับที่เป็น Gmail ผมจะเลือกเป็น Gmail ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเข้าร่วมเกมเลยครับ ทีนี้อย่าลืมใส่รหัสนะครับทีนี้มันก็จะมีรหัสให้ใช่ไหมครับก็คือ703ใช่ไหมครับ687เข้าร่วมเกมได้เลยครับ กดปั๊บเลย เริ่มต้น นะครับเริ่มต้น อย่าลืมคลิกเริ่มต้นตัวนี้นะครับในส่วนของครูนะ คลิกเริ่มต้น เริ่มต้นได้เลยครับ เข้าร่วมแล้วนะครับ1คนทีนี้เราก็จะเห็นมีคนเข้ามาแล้วนะครับ1คนนะแล้วก็สามารถที่จะส่งรหัสให้นักเรียนนะครับ เข้าสู่ห้องแบบทดสอบได้เลยนะครับ ถ้ามีทั้งหมดกี่คนนะครับมันก็จะนับจำนวนคนให้นะครับนะเสร็จแล้วก็คลิกเริ่มต้นได้เลยครับ เริ่มต้น ข้อสอบก็จะมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ประเทศไทยมีทั้งหมดกี่จังหวัด นะครับ อันนี้คือระยะเวลานะครับ มันก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับ ให้ระยะเวลาประมาณ 30 วินาทีนะครับ ตอบไปแล้วนะครับ 77 จังหวัดตอบปั๊บ เรียบร้อยนะครับ ถ้ามีนักศึกษาหรือว่านักเรียนเราทั้งหมดกี่คนนะครับ มันจะตอบเลยว่าใครตอบเร็วที่สุด ก็จะได้คะแนนตรงนี้ไปนะครับ อันนี้พรศักดิ์พรหมลานะครับ ได้ 800 คะแนนนะครับ ถ้าคนไหนตอบเร็วนะครับ ก็จะมีช่วงคะแนนให้นะครับ บางคนอาจจะได้พันก็มีนะครับ อยู่ที่ในการตอบของเรานะครับ ถ้าเราตอบถูกนะครับ มันจะขึ้นมาว่าถูกต้องนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของผู้เรียนนะ ทีนี้มาดูคำถามต่อไปนะครับคำถามถัดไปปั๊บ คำถามต่อไปนะครับ สัตว์ประเภทใดมีสองขา สองขา นะครับ เป็ดไก่วัวช้าง นะครับ ถ้าผมตอบเป็นไก่จะได้คะแนนไหม เพราะว่าช้อยนี้เราให้เลือก2ช้อยใช่ไหมครับ ที่ถูกนะ มีเป็ดกับมีไก่ใช่ไหมครับ ผมเลือกเป็นไก่แล้วกันเนาะ ไก่ปั๊บ หรือเลือก2ช้อยได้ไหม เป็ดได้ไหม ได้ครับ เห็นไหมครับนะ แล้วก็กดข้างล่างเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเลยครับ เรียบร้อย ส่งไปแล้วนะครับ คุณตอบถูกต้องนะครับ ก็จะมีช่วงคะแนนให้ เห็นไหมครับ ถ้ามีเพื่อนเราหลายคนนะครับ ก็จะมีโชว์คะแนนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็กดต่อไปเลยครับ ข้อสอบถัดไป เป็นคำถามถัดไปนะครับ ข้อที่3 รูท25 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เห็นไหมครับ ถ้าตอบผิดดูล่ะ ถ้าผมตอบ4ดู ตอบ4ปั๊บ ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับออดน คุณไม่ถูกต้องนะครับนะก็คือ ไม่ถูกต้องตอบไม่ถูกต้องนะครับนะคะแนนในส่วนนี้ก็จะไม่ได้ นะครับ นะ ข้อสอบข้อถัดไปนะครับ ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายนี้จะมีคำถามแล้วก็ มีรูปด้วยใช่ไหมครับ เห็นไหม ข้อนี้ใช้เวลาประมาณ 45 วินาทีนะครับ ถ้าผมตอบข้อกอไก่ดูครับ เรียบร้อย นะครับ ตอบเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ คำถามถัดไป หมดแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วปั๊บ มันก็จะโชว์คะแนนทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะไล่มาเลยว่า ใครได้กี่คะแนน นะครับ เห็นไหมครับ ได้กี่คะแนน มันก็จะสรุปให้เรานะครับ เห็นไหมครับ สรุปให้เราเลยว่าใครได้อันดับที่ 1 ใครได้อันดับที่ 2 ใครได้อันดับที่ 3 นะครับก็จะสรุปให้เราเลยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับในส่วนของการสร้างแบบทดสอบที่เป็น Quizizz นะครับ คุณครูสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ในการทำแบบทดสอบได้นะครับ เพื่อให้ผู้เรียนนั้นเกิดการแข่งขันในระหว่างการเรียนการสอนนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคุณครูที่กำลังทำรูปแบบการเรียนการสอนที่เป็นรูปแบบของออนไลน์นะครับ ก็ฝากคุณครูกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ